สวัสดีครับ มื้อนี้ลุงจักพาย่าว สิพาพี่พาน้อง มายาวอยู่ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ พี่น้อง สิพาพี่พาน้อง มาเบิงสถานที่สำคัญอีกหม่องหนึ่งนะครับ นั่นก็คือพลับพลาพระรามนะครับ พลับพลาพระราม ส่วนสิมีความสำคัญจังใดแบบใด เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ นี่ครับพี่น้อง หม่องนี้ก็เอิ้นว่าพลับพลาพระรามนะครับ สำหรับพลับพลาพระรามนี่ก็ เป็นอาคารรับเสด็จที่ประทับแรมและอาคารทรงงาน โดยชาวอำเภอพนมสารคามสร้างเพื่อน้อมเกล้าถวายแด่องค์พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชนะครับ หรือเสด็จพ่อ ร.9ของเฮานั่นเองนะครับ สำหรับด้านหน้าพลับพลาพระรามก็สิมีต้นปาล์มแชมเปญนะครับ ต้นปาล์มแชมเปญ ที่ในหลวงรัชกาลที่ 9กับในหลวงรัชกาลที่ 10เพิ่นก็ปลูกไว้ เมื่อวันที่ 3 สิงหาคม พ.ศ. 2524 นะครับพี่น้อง เดี๋ยวลุงจักรก็สิได้ พาเข้าไปเบิงใกล้ๆนะครับ นี่ครับ งดงามอีหลีครับพี่น้อง หม่องนี้ก็ด้านหน้านี่ก็ ประดับตกแต่งนะครับเฮ็ดเป็น พุ่มต้นไม้นะครับ นี่พุ่มต้นไม้ แล้วก็มีทางเดินเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเฮาไปชมกันเลย หม่องนี้ก็สามารถเข้ามาเที่ยวชมได้เด้อครับ นี่มาถ่ายรูปสวยๆนะครับหม่องสวนหม่องนี้ นี่ครับ สวยงามอีหลี นี่ ตอนนี้ก็ นี่ครับเพิ่นก็ตกแต่งต้นไม้นะครับ ตัดต้นไม้ตกแต่งสวยงามนะครับ พี่น้อง นี่ครับพลับพลาพระราม เดี๋ยวสิพาไปเบิงใกล้ๆนะครับ สำหรับหม่องนี้ก็ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับอำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็เข้ามาเที่ยวชมได้ครับพี่น้อง นี่ เฮาก็สามารถขับรถเข้ามา เที่ยวในศูนย์ได้เลยนะครับนี่ มาชมความงามบริเวณรอบๆนี่ สวยงามอีหลีนะครับ นี่ตอนนี้ก็เวลาก็ สิพบค่ำแล้วนะครับ พี่น้องลุงจักรก็มา ถ่ายทอดให้เบิงนะครับ เดี๋ยวไปเบิงใกล้ๆนะครับ นี่เป็นอาคารพลับพลาพระราม นี่มองที่ประทับแรมนะครับสำหรับ เสด็จพ่อร.9นะครับ เวลาเพิ่นเสด็จมาที่ศูนย์หม่องนี้ เพิ่นก็สิมาพักแรมอยู่นี่นะครับ นี่ครับไปเบิงใกล้ๆได้ครับพี่น้อง นี่ครับสวยงาม นี่ครับต้นปาล์มสองต้น สำหรับต้นปาล์มสองต้นนี่ก็ ในหลวงรัชกาลที่9กับรัชกาลที่10เพิ่นก็ทรงปลูกไว้นะครับ นี่เป็นปาล์มแชมเปญนะครับ พี่น้อง นี่เป็นปาล์มแชมเปญ สวยงามนะครับ มีอยู่สองต้นนะครับ นี่ทางนี้อีกต้นหนึ่ง นี่เดี๋ยวมาชมกัน สำหรับ ต้นนี้นะครับ สำหรับต้นนี้ก็เป็น ในหลวงรัชกาลที่9นะครับ เพิ่นก็ ทรงปลูกไว้เมื่อวันที่ 3 สิงหาคม พ.ศ. 2524 นี่มีพิกัดบ่งบอกพร้อมนะครับพี่น้อง สามารถสแกน QR code นะครับ เบิ่งภาพที่พระองค์ทรงปลูกได้นะครับนี่ แล้วก็ข้อมูลของต้นไม้ นี่มี QR code ของข้อมูลต้นไม้นำนะครับ นี่สามารถสแกนเข้าเบิ่งได้ นี่ครับปาล์มแชมเปญนะครับ นี่ ส่วนต้นทั้งนี้ ต้นนี้ก็เป็นต้นไม้ที่ในหลวงรัชกาลที่10องค์ปัจจุบันนะครับ นี่เมื่อครั้งเพิ่นเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช นะครับ มกุฎราชกุมารนะครับ เพิ่นก็ปลูกไว้ นี่ภาพทรงปลูกก็มีครับพี่น้องนี่ภาพที่พระองค์ทรงปลูก ก็สแกน QR code เบิ่งได้นะครับ นี่ก็ปลูกมื้อเดียวกันนะครับ วันที่ 3 สิงหาคม พ.ศ. 2524 นะครับ ข้อมูลต้นไม้ก็มีคือกัน นี่ครับเป็นปาล์มแชมเปญ สวยงามครับ เวลาก็ผ่านมา 40 กว่าปีแล้วนะครับ นี่ต้นไม้เฮาก็ยังเจริญเติบโตขึ้นซุมื้อนะครับ พี่น้อง นี่สำหรับ ตัวอาคารนะครับ ก็สร้างได้งดงาม นี่พี่น้อง สวยงามอีหลีนะครับ นี่ส่วนด้านหน้าก็ ประดับตกแต่งไปด้วย ไม้ประดับพุ่มไม้นะครับ นี่งดงาม ก็มาเที่ยวได้ครับพี่น้อง มาเที่ยวศึกษาหาข้อมูลนะครับ นี่งดงามอีหลี นี่ครับเปิดทุกวันนะครับพี่น้องก็เข้ามาได้นะครับ อยู่ในศูนย์แห่งนี้ ครับสำหรับมื้อนี้ลุงจักรพาย่าวก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องสวัสดีครับ